ผมไปไปพบเขาเนี่ย ปีหนึ่งเขาเป็นรัฐมนตรีคลัง เป็นรองนายกด้วย เขาบอกโอ้ตอนนี้กำลังยุ่งเลยนะสุลักษณ์ทุกคนอยากพบรัฐมนตรีคลังมันจะมันจะขอไอ้งบประมาณน่ะ คนใหญ่ๆโตๆเขาให้อย่างมาครึ่งชั่วโมง ผมบอกอ้าวขอโทษทีผมมาตอนนี้ให้เวลาผมบอกสำหรับสุลักษณ์เท่าไหร่ก็ได้เสร็จแล้วก็แกเขาก็ไม่ได้เป็นนะรู้สึกว่าเพราะว่าเขาไปถูกกล่าวหาว่า เสพเมถุนทางเวชมักซึ่งทาง ทางมุสลิมถือเลวร้ายมากผู้ชายได้กับผู้ชายเนี่ยอันตรายมาก อันวาอิบราฮิมเนี่ยผมรู้จักเขาในฐานะที่เขาเป็นผู้นำนักศึกษานะ คือผมเนี่ยเป็นคนชอบคบกับคนรุ่นใหม่คนรุ่นหนุ่ม เพราะฉะนั้นอันวาเนี่ยเป็นผู้นำนักศึกษาผมก็คบกับเขาตั้งเวลานั้นแล้วก็เขาเข้าคุกตั้งเวลานั้นนะ เมื่อเขาอยู่ในคุกเนี่ยผมก็หาหนังสือหนังสือไปให้เขาอ่านก็ชอบพอกันมากเลย
Pagi sampai malam, kita nak jawab tak ada permit. Permit otak dia.
ที่สำคัญคือว่า เมื่อผมพบเขาครั้งแรกเนี่ยบรูซเตอร์เกรซเป็นตัวตั้งตัวตีนำเป็นเพื่อนอเมริกันคนหนึ่งนะที่แนะนำให้ผมทำอะไรต่ออะไรกี่ให้รู้จักกับพวกในเอเชียเนี่ยเยอะแยะ แล้วก็บรูซเตอร์เกรซก็นัดให้ผมพบกับอันวาอิบราฮิม ซึ่งตอนนั้นยังไม่เข้าคุกแต่เป็นผู้นำนักศึกษา ปีนั้นดะไลลามะเสด็จสวนโมกคุณอะไรเนี่ย ลือลือประเสริฐเนี่ย เขาชอบพอกับผมเขาบอกคุณสุรักษ์ไปเป็นล่ามทีได้ไหมดะไลลามะเสด็จไปสวนโมก ผมบอกแหมผมอยากไปมากเลยแต่ว่าผมนัดทางมาเลเซียเขาไว้แล้วเสียคำพูดไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไป เพราะว่าเมื่อท่านมาเสด็จครั้งแรกผมเฝ้าท่านที่วัดเบญจมบพิตรท่านประทับที่นั่นตอนนั้นน่ะครั้งแรกนะถ้าท่านออกบิณฑบาตครั้งแรกเลยนะ ท่านโลดี้เนี่ยเป็นพระอนุจรตามท่านมาแล้วก็ศึกท่านโลดี้ขอให้เป็นคนแรกที่ใส่บาตรท่านแต่ว่าผมพบกับท่านครั้งแรกก็ที่วัดเบญจมบพิตร เกือบจะได้ไปสวนโมกไม่ได้ไปไปพบกันว่า แล้วก็เขาก็ดีกับผมเขาติดต่อมาตลอดเป็นผู้นำนักศึกษาทีหลังก็เขาก็มีบทบาททางการเมืองมากเลย ต่อสู้ทางการเมืองเมื่อเขาถูกจับ สองพันห้าร้อยสิบ ใช่ไหมปีนั้นอาจารย์ปรีดีอายุครบร้อยผมก็เสนอว่าให้มีรางวัลเพื่อสันติภาพให้กับไม่เฉพาะคนไทยให้คนในละแวกนี้ผมก็เสนอให้ให้อันอันวา ตอนเขาติดคุกอยู่ เมียเขามารับที่เชียงใหม่ ผมยังจำได้เมียเขามารับที่เชียงใหม่ก็ไม่มีอะไรมากรางวัลเงินก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็ได้ประกาศเกียรติคุณ แล้วเขาตอนนั้นเขาติดคุกอยู่เขายังโทรศัพท์มาคุยกับผมจากในคุกเลยนะโทรศัพท์มือถือเนี่ยแล้วก็ติดต่อกันมาตลอด แล้วก็เขาทีหลังเนี่ยเขามาเล่นการเมืองได้เป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีคลังผมไป กัวลาลัมเปอร์เนี่ยถ้าเขารู้ว่าผมไปเนี่ยที่เขาส่งรถมารับเลยนะ ผมไปไปพบเขาเนี่ยปีหนึ่งเขาเป็นรัฐมนตรีคลังเป็นรองนายกด้วย เขาบอกโอ้ตอนนี้กำลังยุ่งเลยนะสุลักษณ์ทุกคนอยากพบรัฐมนตรีคลังมันจะมันจะขอไอ้รับประมาณน่ะ คนใหญ่ๆโตๆเขาให้อย่างมาครึ่งชั่วโมงผมบอกอ้าวขอโทษทีผมมาตอนนี้ให้เวลาผมบอกสำหรับสุลักษณ์เท่าไหร่ก็ได้ก็ยังคุยกันวันนี้เราน่าจะโยงใยกันนะโยงใยประเทศเรานี้ ควรจะเป็นเพื่อนกันเสร็จแล้วก็แกเขาก็ไม่ได้เป็นนะรู้สึกว่าเพราะว่าเขาไปถูกกล่าวหาว่า เสพเมถุนทางเวชมักซึ่งทาง ทางมุสลิมถือเลวร้ายมากผู้ชายได้ผู้ชายเนี่ยอันตรายมากขึ้นศาลศาลก็ลงโทษในเรื่องนี้ด้วย แต่เขาก็สู้มันตลอดมาเขากัดไม่ปล่อยนะเมียเขาเป็นหมอด้วยนะสวยเมียหมอลูกสาวก็สวยล่าสุดนี่เขาก็สู้จนกระทั่งไอ้พรรคอุมโนพรรครัฐบาลเนี่ยแพ้เขาเลยนะเขามานำเลยมหาเทียนี่มหาเทียเขาแก่กว่าผมนี่เก้าสิบกว่าแล้วก็ยังไม่ยอมกัดไม่ปล่อย ที่ที่ที่มาเลเซียนี่มันแบ่งนะแบ่งชนชาติว่า จะเป็นคนมาลายูเนี่ยเขาเรียกเป็นภูมิบุตรเกิดเกิดกับพื้นที่ทนส่วนมาก อังกฤษก็เอามาคนเอามาจากที่อื่นส่วนมากเอาจีนมา จีนมีกว่าครึ่งนึงในประเทศนะมีปัญหาหลักเลย จีนก็กับมาลายูแล้วยังมีแขกอีกที่จริงมหาเทียนแกเป็นแขกนะแต่แกอ้างแกเป็นภูมิบุตรรู้สึกอันวาก็เช่นเดียวกันว่าก็แขกไม่ไม่ใช่คนพื้นเมืองภูมิบุตรจริงๆจังก็มีแต่คนเดียวคือท่านอับดุล รามาน ซึ่งเป็นนายกคนแรก เพราะว่าท่านอับดุลรามานเนี่ยเป็นคนภูมิบุตรแท้ๆเลยเพราะท่านเป็นลูกเจ้าพญาไซเจ้าพญาไซหม่อมเนื่องแม่เป็นไทยนะ ตอนครูอับดุลรามานนี่ท่านท่านรักคนไทยมากเลยและท่านจะพูดถึง My Siamese Mother ตลอดเวลาเลยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะจะเล่าให้ฟังแต่พูดพูดถึง อันวาเวลานี้ก็ก็ลูกผีลูกคนนะจะได้เป็นนายกไม่ได้เป็นเนี่ยเพราะมหาเทียนี่ลูกไม้เขาเยอะเลย แล้วเขาเก่งมากโกงกินแล้วจับเขาไม่ได้เลย อย่างนี้ก็จับลูกเขยเขาก็ต้องดูต่อต่อไปว่าเขาจะได้เป็นนายกไหมแล้วเป็นนายกแล้วจะเสียคนหรือไม่ก็ต้องดูกันต่อไปส่วนครูอับดุลรามานเนี่ยผมจะพูดให้ฟังนะผมประชุมมากลับมาเมืองไทยเนี่ยนะทำสังคมศาสตร์ปริทัศน์กลับมาจากเมืองนอกแล้วเนี่ยออกจากไปเมืองไทยครั้งแรกเนี่ยไปประชุมที่กัวลาลัมเปอร์นี่เองตอนนั้นท่านอับดุลรามานยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ ผมไปประชุมท่านเรียกผมไปนั่งข้างท่านเลยโต๊ะข้างท่านเลยนะ ท่านบอก Where is the Siamese ท่านเรียกคำนี้ผมไปนั่งข้างท่านท่านบอกเนี่ยรู้ว่ายูจะมานะทำกับข้าวเองให้กินเลยนะ เพราะกับข้าวนี้เรียนมาจากแม่คือห่อหมกห่อหมกปลาช่อนนี่แหละมันเนี่ยเรียนมาจากแม่รักแม่มาก My Siamese mother told me ทำกับข้าวให้ผมก็ถามท่านนายกท่านอายุตอนท่านเกือบจะแปดสิบแล้วทำไมถึงหน้าตาดิบดีนะบอกอ่า My Siamese mother told me whatever could be done tomorrow don't do it today นี่แบบไทยเลยอะไรทำได้พรุ่งนี้ไม่ต้องทำวันนี้ไม่ต้องทำท่านมีอารมณ์ดีมากนะแล้วก็เป็นคนเดียวที่ พวกจีนพวกอะไรเคารพนับถือหมดท่านเอาเอาลูกจีนมามาเลี้ยงเป็นลูกเป็นลูกบุญธรรมด้วยนะท่านรักไม่รังเกียจเลย ลูกเจ๊กลูกแขกแล้วเนี่ย แล้วเมื่อท่านจบจากตำนายกแล้วเนี่ยท่านสมัครไปเป็นเลขาธิการสภามุสลิมแห่งโลกที่อาหรับ ท่านบอกรับใช้ชาติแล้วตอนนี้จะรับใช้พระผู้เป็นเจ้าบ้างแต่ว่าท่านท่านอดไม่ได้ท่านต้องกินวิสกี้นะก่อนนอนท่านขอพระเจ้าสองอย่างนะเพราะว่าลูกขอดื่มดื่มวิสกี้ก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะดื่มคนเดียวแล้วก็ชอบเล่นม้าเล่นม้าก็ไม่ได้ไม่ได้เสียอะไรมากมันเป็นของสนุกแต่ขอพระเจ้าไว้สองอย่างเป็นคนอารมณ์ดีมากแล้วท่านก็บ่นว่า ท่านเป็นนายกคนแรกนะไม่เห็นมีชื่อเมืองให้ท่านเลย เพราะวอชิงตันเขาเป็นประธานาธิบดีคนแรกยังเขายังมีเมืองให้ให้ท่านเนี่ยมหาเถรก็เลยตั้งเมืองใหม่เลยเมืองเมืองใหม่เนี่ยตั้งชื่อท่านเลยนะบุตราเนี่ยเพราะ ชื่อชื่อจริงๆท่านชื่อท่านชื่อบุตรนะบุตรคือเป็นลูกของเจ้าพระยาไซเนี่ยท่านชื่อบุตรเมืองหลวงใหม่เขาชื่ออะไรอะไรบุตรเนี่ยชื่อท่านละแท้ๆเลยก็สมความปรารถนามีเมืองหลวงตั้งชื่อท่าน